สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชมต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ เฮ้อคุณตาวิถีไทย มาชมต้นอะไรเหรอเพิ่นว่า <laughs> โอ้กับเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่คนไทยเฮามานี่แหละ คนโบราณเฮาสมัยตะเก่าตะกี้ก็ปลูกไว้อยู่ในเฮือนในซานเนาะ ต้นฤาษีผสม บง ฟังแต่ชื่อนะฟังแต่ชื่อ เป็นมงคลแล้วตั้งแต่ชื่อนะฤาษีผสมพันธุ์นี้นี่ เป็นพันธุ์ที่แบบสวยงามนะใบของเรานี่ ออกเป็นสีเขียวอ่อนๆสีเขียวอ่อนแล้วก็ แต้มด้วยสีแดงตรงกลางนะสีแดงตรงกลางปอที่โทคืองามแท้คุณตาวิถีไทย ฤาษีผสมอันนี้ รีบเพาะพันธุ์คืองามตั้งแต่ก้านเราพี่เห็นบ่นี่ ก้านเราก็เป็นต้นสีเขียวขึ้นนะ ปาทิโท ฤาษีผสมนี่มีหลายเผ่าหลายพันธุ์นะหลายเผ่าหลายพันธุ์ มีความงามแตกต่างกันออกไป อยู่ใสกะคักอยู่ใสกะงามเพิ่นนี่ปลูกไว้อยู่ใสก็ดีเป็นไม้มงคลเบิด เบิ่งโน่นนี่ มื้อนั้นคุณตาวิถีไทยเนาะเอามาแยกเอามาตักมาปักชำใส่ขึ้นเบิดแหละนะขึ้นเบิดแหละนี่รอดตัวที่เสียชีวิตก็มีนะก็บ่เป็นหยัง1 ใน 10ที่เสียชีวิตนะ 1% 1% แต่ส่วนใหญ่แล้วนี่เวลาที่เราเอามาปักชำไว้นี่ เราสิรอดนะรอดตาย <laughs> รอดตายเพราะว่าเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะฤาษีผสมนี่ปลูกง่ายมาก และก็เป็นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทยเป็นนะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย คนที่เป็น ผู้จัดการระดับไฮคลาสนี่ ระดับพรีเมียมนี่ โรงแรม5 ดาวนี่สิเอาต้นฤาษีผสมนี่ไปปลูกตรงบริเวณทางขึ้น นะทางขึ้นหน้าโรงแรม โอ้ ผู้จัดการ เป็นยังคือเอาฤาษีผสมอันนี้มา ปลูกท่านอธิบายมาสิผู้จัดการอธิบายว่าต้นฤาษีผสมนี่เป็นต้นไม้มงคล แม่นไผที่มาพักอยู่เฮือนเฮานี่อยู่โรงแรมเฮานี่สิได้รับ สิเป็นมงคลเบิดมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม เห็นบอกใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ คือเดี๋ยวกับมีพระฤาษีหรือพระเจ้าตานี่พระดาบสมาอยู่นำนะเป็นมงคลไหมเป็นมงคล คือเดี๋ยวก็มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาอยู่นำนี่เป็นมงคลไหมเป็นมงคล อันนี้ผู้ทรงศีล เปรียบเสมือนผู้ทรงศีลนะพระดาบสหรือพระเจ้าตาหรือฤาษี ปาทิโทเป็นไม้ฟอกอากาศไหมเป็นนะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยโดยเฉพาะสีนี่เป็นสีที่แบบหายากนะหายาก <laughs> คุณตาวิถีไทย ที่บ้านผมก็มีครับฤาษีผสมแต่มันจะเป็นคนละพันธุ์นะไม่ใช่พันธุ์แบบนี้เพิ่นว่า มันคนละพันธุ์กันโอ้ได้การได้การเอาไปปลูกไว้ฟอกอากาศเป็นไม้มงคลด้วย บัดนี้มีคนถามว่า เอาไปเพาะพันธุ์ขายเป็นไม้เศรษฐกิจได้ไหมได้คุณตาวิถีไทยเห็นด้วย และก็บางคนเห็ดเป็นฟาร์มฤาษีผสมนะเห็ดเป็นหลังคาขึ้นมุงขึ้นสูงๆนะแล้วก็เอาฤาษีพันธุ์นั่นพันธุ์นี่พันธุ์นี่พันธุ์นั่นมาผสม แล้วก็เอามาปลูก จากบ่อนนั่นบ่อนนี่ฤาษีแต่ละแหล่งเอามา เบิ่งมันก็สลับมันก็งามคือเดียวกับตรงนี้เนี่ยนี่ตัวนี้เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมด้านหลังคุณตาวิถีไทยนี่พันธุ์นี้ก็สวยนี่เห็นบ่นี่พันธุ์นี้ก็สวยคือกันนะฤาษีผสมคือกันคนละพันธุ์ ก็งามไหมงาม เพราะว่า
แดงเขียว
เอกลักษณ์ของเขานี่มันเป็นไม้ประดับ มีดอกไหมคุณตาวิถีไทยฤาษีผสมมีดอกไหมมีช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกเนาะมันจะเป็นแทงช่อขึ้นนะแทงช่อขึ้น แต่ว่ามีคนบอกว่าช่วงที่เขามีดอกนั้น ฮิปตัดดอกออกนะแล้วก็ไปปักชำใหม่เพราะเขาสิตาย ต้องเห็ดให้เขานุ่มๆตลอดว่าซั่น <laughs> แม่นบอกคุณตาวิถีไทยแม่นแม่นแม่นเนาะเขาไปเบิ่งใน YouTube หลายๆคนที่เอาต้นไม้ ต้นฤาษีผสมนี่มารีวิวมีความงามโอ้ได้การ มีคนเข้าไปเบิ่งเป็นร้อยเป็นพันนะเข้าไปเบิ่งฤาษีผสม เอามารีวิววิธีการเพาะปลูกวิธีการเพาะชำนี่ง่ายๆนะเด็ดเด็ดเอาตรงกิ่งนี่นี่ตรงใต้อันนี้ บางคนก็เอาส่วนนี่นะบางคนก็ส่วนนี้บางคนเอาไปป่ายนี่บางคนเอาไปป่ายแค่นี้โอ้แม่นอยู่บอกวิธีไทยแม่นแม่น วิธีไทยเข้าไปเบิ่งล่ะ ยูทูบเบอร์บางคนเอาสั้นๆแค่นี้นะสั้นๆเด็ดใบอันนี้ออกนี่สองใบน้อยๆนี่ให้เหลืออยู่แค่ใบเดียวสองใบเอานี่ แล้วรากมันออกตรงไหนรากออกตรงนี้พอดีเลยท่านผู้ชม บ่แม่นออกนี่ได้ออกโตในกลางลำนี่เลยนี่กลางลำแบบนี้เลยโอ้ มันคือสิ่งง่ายแท้ฤาษีผสมนี่ง่าย ชั่วโมงภาษาไทย คุณครูเอาฤาษีผสมยอเข้ามาในประตู นักเรียน เบิ่ง นักเรียนเบิ่งโห คุณครู คุณครูเอาต้นฤาษีผสมมาเห็นหยัง คืองามแท้ต้นนี้คุณครูขา ที่บ้านหนูก็มีค่ะ นี่แหละ นี่แหละ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงศิลปะ คุณครูจะให้พวกเธอเอาหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วาด ต้นฤาษีผสมนี่ ให้มันเป็นใบแบบนี้เลยนะ นี่นี่ลายของใบนี่ให้เป็นลายแบบนี้เลย นี่นี่นี่เห็นบอกเป็นคลื่นเป็นเกลียวแบบนี้เลย นี่นี่เห็นไหมนี่ เป็นยิกยักยิกยักแบบนี้เลยนะ ถ้าใครทำวาดได้เหมือนแบบนี้ นี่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 แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ นี่แบบนี้ก็ได้ นี่นี่นี่ เหมือนใบโพขึ้นมานี่เห็นไหม แล้วก็ทาสีเขียวรอบๆนะ แล้วก็เอาสีแดงมาแต้มตรงนี้ แล้วก็เอาสีมาจุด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 ให้มันเป็นด่างๆ เหมือนกับลงระบบภูกันเนี่ย เหมือนเอาภูกันมา จ้ำจ้ำใส่นะ ถ้าทำได้แบบนี้คุณครูให้100 คะแนนเต็ม โอ้นักเรียนสั่นหัวเลยโห ยากยากคุณครู ยากมาก ต้องศิลปินเอกเท่านั้นเพิ่นว่าเจ้าจุกยกมืออยู่ข้างหลัง พวกผมยังเป็นเด็กยังวาดแบบนี้ไม่ได้หรอกครับคุณครูได้ได้ได้พวกเธอพยายาม <coughs> ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่หั่นนะ นี่วาดแบบใบนี่ครูให้100 คะแนนนะวาดเอาแบบนี้ แล้วก็ทาสีให้มันมีเป็นร่องๆแบบนี้นะ นี่นี่ทาสีงามๆให้เวลา1 ชั่วโมง พวกเธอวาดได้ไหม เอาแค่ใบเดียว วาดลำต้นขึ้นมาแล้วก็เอาใบเดียวนี่เนี่ยทาสีมาส่งคุณครู คุณครูจะให้คะแนน100 คะแนนปฏิโทบาทนี่ ผ่านไป ชั่วโมงศิลปะวาดเขียนผ่านไป บาทนี้เข้ามาสู่ภาษาไทย เอากระดาษขึ้นมา เขียนคำว่าฤาษีผสม ตัวรอฤสอสบฤษีสระอีนะผสมผอพึ่งสอเสือมอม้าเอาเขียนลงไป ให้บรรจงเต็มบรรทัด เขียนคนละ10 บรรทัดปฏิโทบรรทัดละ3 คำ เอางามๆคำว่าฤาษีผสมนี่ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยภาษาอังกฤษบรรทัดที่2ภาษาจีน ปฏิโทบาทนี่ ขักเรียนภาษาไปพร้อมภาษาจีนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย นักเรียนได้เรียนพร้อมเอาอันนี้เข้ามาคุณครูทีแรกนักเรียนว่าเอ้า คุณครูเอามาให้หยังแปลกใจบัดนี้พอคุณครูมอบหมายงานให้โห พาเดี๋ยวเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดบ่เป็นก็มีบางเทื่อนะบางคนวาดมาลงโชงเชงบ่เป็นฮอดใบไม้นะ <laughs> บางคนเขียนบ่เป็นนะ ฤาษีผสม เพราะมันเป็นสระลดรูป ปฏิโท ผสมเขียนยังไงครับคุณครูคุณครูเขียนให้ดูหน่อยเพราะว่า มีแต่สระเด้ บาทนี้มาชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูกันเอาตั้งไว้คือเก่านี่แหละในกระถางนี่แหละ นักเรียน คนใหม่เข้ามาเนาะเขาเดินเรียนเนี่ยนักเรียน นักเรียนเดินเรียนเข้ามา คุณครูก็เอา อันนี้ขึ้นมาเอาสมุดดินสอขึ้นมาเตรียมจดนะคุณครูจะ เอาเล่าให้ฟัง บรรยายให้ฟัง ต้นอันนี้มีชื่อว่าต้นฤาษีผสมนะ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นถิ่นอีสานของเราหรืออยู่ในหลายๆภาคหรืออยู่ในหลายๆประเทศและก็มีหลากหลายสีสัน การดำรงชีวิตของเขาก็คือว่าเป็นพืชเลี้ยงเดี่ยวนี่เห็นไหมเป็นใบถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่นี่เขาสิแตกคู่ขึ้นมานะ เห็นบ่นี่อาจจะเป็นใบเลี้ยงคู่ก็ได้คุณครูไปหาเบิ่งใหม่หนูข้อมูล <laughs> ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เวลาที่เราฉีกใบของเขานี่ มันจะไม่เป็นเส้นอธิบายให้นักเรียนฟังเข้าใจคำว่า ใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าสมมติว่ามันขึ้นเป็นคู่แบบนี้นี่เป็นใบเลี้ยงคู่ คุณครูวิถีไทย เว้าผิดเดี๋ยวนักเรียนก็สิไปจำข้อมูลผิด <laughs> ถ้ามันขึ้นมาเรียงเดี่ยวแบบนี้นี่ ขึ้นมากิ่งไผ่กิ่งมัน อันนี้เขาเรียกว่าเรียงเดี่ยวนะเรียงเดี่ยว แบบนี้เป็นต้น การปรุงอาหารของเขาก็จะใช้ใบเป็นตัวปรุงอาหารรับแสงแดด แล้วก็ส่งนี่ปรุงอาหารลงมาเลี้ยงลำต้นลงมา แล้วก็รากก็ดูดอาหารขึ้นมาให้ใบเป็นตัวปรุงอาหาร ส่งอาหารไปตามกิ่งก้านโอ้อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์เลยบาทนี่ปาทิโทนักเรียนจดจดจด แล้วก็รู้จักต้นไม้อันนี้พร้อม บาทนี้ เข้ามาชั่วโมง พาณิชยการการค้าการขาย เอานักเรียน ต้นนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมว่าเป็นราคาเด้ เรื่องพาณิชย์นี่ต้องเป็นราคา ถ้าเราเอาแยกออกไปปักชำนี่ นี่ต้นละ 35 บาท อันนี้เอาไปปัก อันนี้ไปปัก ไปปัก 35 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ เพราะว่านักเรียน เป็นการบวกลบคูณหารเรื่องการเงินการทองนะ ปาทิโท ผอ.ย่างผ่านมาหน้าห้องพอดี ข้างๆห้องยืนเบิ่ง โอ้ คุณครูอันนี้ ดี คิดอยู่ในใจนะ ผอ.คิดอยู่ในใจ โอ้ คุณครูอันนี้ย้ายมาโรงเรียนเฮานี่ ตั้งแต่ย้ายมานี่ นักเรียนแกว่นนะ นักเรียนม่วนคัก เรียนนี่บ่ต้องไปหาซื้ออะไรที่มันมากมาย แบบซื้อ ไปหาซื้อสื่อมาเป็นร้อยเป็นพันนะ คุณครูไปจับเอาต้นไม้อะไรที่อยู่ข้างๆโรงเรียน ที่ปลูกอยู่ข้างๆเสาธงนะ อยู่ในบ่อซีเมนต์หน้าเสาธงนะ เอาขึ้นมาใส่กระถาง แล้วก็มาเป็นบทเรียนให้นักเรียน โห คุณครูอันนี้ได้การ ดีแล้วที่เพิ่นย้ายมาโรงเรียนเฮา เพิ่นว่า ผอ.ยิ้มยิ้มอยู่ในใจนะ มายืนเบิ่ง เดี๋ยวสิให้คุณครูคนอื่น เอาต้นไม้ เอาอะไรที่เป็นสื่อที่อยู่รอบตัวนี่ มาสอนนักเรียน มันอยู่ใกล้ตัวนะ ไปซื้อสื่ออะไรที่แบบเป็นร้อยเป็นพันมานี่ สอนได้เทื่อเดียวนะ สอนได้เทื่อเดียว แต่อันนี้สอนแบบไม่รู้จบ เอาไปสอนได้เกือบทุกวิชา ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม โอ้ มีคนถามอีก คุณครู นักเรียนผมจุกทั้งผู้ทั้งหลัง ผมเห็นคุณตานี่ <coughs> เอาต้นฤาษีผสมนี่ไปเป็นยาสมุนไพรนี่ มันถูกต้องไหมคุณครู ได้ไหม คุณครูเอามือกำหัวเลย เกาหัวยิกๆ โอ้ ขนาดเด็กน้อยยังฮู้จักนะ ยังฮู้จัก คุณตาเพิ่นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาไปเป็นส่วนประกอบของยา โอ้ ได้ไหม เดี๋ยวคุณตาไปหาเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวคุณครูไปหาเบิ่งข้อมูลก่อน ถ้าหากว่ามันมีข้อมูลว่าเอาไปเป็นสมุนไพรด้านใดบ้างนะ คุณครูจะมาบอกพวกเธอ ส่วนว่าคุณตาของเธอเอาไปทำเป็นยงเป็นยานั่นน่ะ อาจจะเป็นใช้ได้ เพราะว่าคุณตาเพิ่นก็ทดลองมาแล้วนะ เป็นภูมิปัญญา เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ปาทิโท นักเรียนก็ยังฮู้จัก เอาไปเป็นสมุนไพร บอกคุณครู คุณตา เพราะมันมีเกือบทุกเฮือนเด้ อันนี้ แม่นบ่ล่ะ เฮือนนักเรียนก็มี บ้านคุณครูก็มี อยู่โรงเรียนรอบๆบ่อซีเมนต์เสาธงก็มีนะ บัดนี้ เกจิอาจารย์บัดนี้ ที่เฮ็ดพวกเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังหรือว่าวัตถุมงคลนี่ พวกเธอไปหามาสิ มีอะไรบ้างที่เป็นชื่อที่เป็นมงคลนี่ เอามาให้หมดนะ เอามาให้หมด ว่านสาวหลง พัดโบกนะ เงินไหลมา พุ้นนะ เต็มอยู่ทั้งผู้ หรือว่าอ้นหอม เนียมหอม ลิ้นมังกร นี่ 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 หรือว่ากุหลาบหิน หรือว่าจะเป็นอโกนิมานะ คทาเงินคทาทอง โห เอามา เอามา เอามาให้เบิดที่เป็นชื่อมงคล และก็เฉพาะตัวนี้ ฤาษีผสมนี่ ชื่อคล้ายๆกับพระเจ้าตาหรือพระดาบสนี่ เอามาเป็นส่วนประกอบของมวลสารวัตถุมงคล เวลาที่อาจารย์เข้าพิธีปลุกเสกเสร็จแล้วนี่ ก็สิแจกจ่ายให้บรรดาลูกศิษย์เอาไปเป็นเครื่องรางของขลัง เป็นของเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เปรียบประดุจกับมีพระเจ้าตาพระฤาษีนี่อยู่เคียงข้างกายนะ <laughs> ฤาษี เห็นบ่ คำว่าฤาษีนี่ เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นคำที่เป็นมงคล ถ้าหากว่าเอามาเป็นส่วนประกอบมวลสารวัตถุมงคลนี่ พวกเธอก็จะ โอ้ หายห่วง หายห่วงนะ ไปไสนี่ โอ้ ได้การ อยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะ ปัดทิโท ได้การ ได้การ เอาละเนาะ มื้อนี้ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทย มาเห็นฤาษีผสมต้นนี้ ก็ขอให้เป็นคนที่มีวาสนา มีเสน่ห์นะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากฤาษีหรือพระเจ้าตา เอาแต่ชื่อลาวนี่มานี่แหละ นี่ นี่ บ่ต้องเอาเครื่องรางของขลังลาวมาดอกเนาะ ขอแต่ให้เอาชื่อของลาวนี่ มาเป็นแนวป้องกัน แนวสิเสริมดวง เสริมวาสนา เสริมเสน่ห์นะ คนเฮานี่ ถ้าหากว่ามันมีเสน่ห์ มันคักเนาะ เฮ็ดหยังมันคัก มันคัก มันลุล่วงด้วยดีนะ ขอให้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีวาสนา เหมือนกับมีพระเจ้าตาหรือฤาษีนี่คอยปกป้อง คอยปกป้องคุ้มครองตลอดนะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน สำหรับเที่ยงนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม